มาครับนำโชคสวัสดี วันนี้มานำเสนอผ้าทอนะครับผมนี่ผ้าทอมือจากเมืองลพบุรีนะครับ
แล้วมึงก็ดึงเอาสีเหลืองไหลลงมา
จากเมืองลพบุรี นี่นะครับเป็นลายเป็นลายแบบว่า ทอเขาเรียกทออะไรนะช่าง
มือ
อันนี้ไม่ใช่นะทอมือแล้วก็มันยังไงเนี่ยมันมีลายสองลายปนกันเนี่ยมันคืออะไรครับ
อ๋อ
อันนี้
ผ้าขั้น
นี่เป็นผ้าคั่นอ๋อเขาเรียกผ้าคั่นเนาะเอาไปตัดชุดตัดเสื้อได้นะครับ สวยงาม อันนี้ งานทอระดับฝีมือนะครับ นี่มีลายแบบนี้ด้วยนะครับเนี่ย อ่าสุดยอดจริงๆนะครับเนี่ย
ไปดูครูใหญ่ทออยู่
นี่มาดูระดับปรมาจารย์ทอนะครับเนี่ยผมจะให้ดูนี่ระดับครูเลย
ก็ทายเอาลายมีลายหยังนำ
งานทอ ชั้นครูนี่งานทอชั้นครูนี่ลายหมี่ไล่นะครับเขาเรียกหมี่ไล่ไม่ใช่หมี่ร้ายนะหมี่ไล่ <laughs> อันนี้เพิ่งขึ้นเครือมาใหม่เนาะแล้วก็กำลังทออยู่ นะครับ สนใจอยากจะเช่าเอ้ยอยากจะซื้ออยากจะหาเอาไปใช้ไปตัดชุดนะครับ ติดต่อมาได้ที่นำโชคนะครับ ราคาไม่แพงราคาส่งนะครับ
มันบ่มีอันแก้แรงเนาะ
เป็นราคาที่ไม่ต้องไปต่อมือใครเนาะสนใจติดต่อมาเด้อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สี่ หรือ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะครับลายสวยๆนี่ลายสวยๆเลยนะครับเนี่ยสวยๆอืม
โทรมาอีกเราก็เบอร์โทรมา